มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ
กลิ่นหอมชวนหิวมากๆเลยค่ะพี่เซ
แน่นอนแต่พี่ต้าถืออะไรมาคะเนี่ย
พิตต้าเตรียมผักผลไม้ห้าสีมาค่ะแดง ขาวดำ
โอ้โหเตรียมพร้อมมากๆเลยนะคะเนี่ยครบทุกสีเลย
แปดเก้าสิบสี
นี่พิต้าจะเอามาเสิร์ฟคู่กับข้าวอบของพิต้าใช่ไหมคะเนี่ยแต่วันนี้นะคะพี่เซขอเสิร์ฟข้าวอบแบบสไตล์ original หน่อยนะ
Original
เราจะเสิร์ฟทั้งหม้อดินแบบนี้เลยค่ะ
อ้าวแล้วข้าวของเราล่ะคะ
อ๋อไม่ต้องห่วงค่ะพี่เซแยกข้าวของพิต้าออกมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
พิต้านึกว่าจะอดซักแล้ว
อืมทำด้วยกันจะทิ้งพิต้าได้ยังไงล่ะ
พี่เซเฉลยหรือยังคะว่าหม้อดินมีเสน่ห์ยังไง
ก็เพราะว่าเวลาที่เราหุงข้าวในหม้อดินเนี่ยนะคะทายซิว่าอะไรอยู่ตรงก้นหม้อ
ข้าว
ใช่และข้าวเป็นไงคะ
เกรียม กรอบ
เกรียมแล้วก็กรอบหอมด้วยไหมคะ
อร่อย หอมด้วย
และสุดท้ายนะคะพี่เซจะเพิ่มความอร่อยด้วยการตอกไข่ไว้บนข้าวอบของเราค่ะตอกลงมาเลยค่ะ อืม
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้
นี่แล้วก็ราดลงไปเลยค่ะ
ถ้าอยากรู้ต้องลง
โอ้โหของพี่เซน่าทานไปสุดๆเลยค่ะ
เข้าครัว
อืมแล้วเดี๋ยวอบไว้อีกแป๊บนึงนะคะปิดฝาเลย
อาจจะมีอะไรที่
แล้ววันนี้พิต้ามีไอเดียสร้างสรรค์อะไรมาอวดพี่เซบ้างคะ
หมูมีหู พี่เซช่วยหยิบกล่องให้พี่ต้าหน่อยค่ะ
อยู่ไหนเอ่ย
เป็นเชฟต้องรักษาความสะอาด
โอ้โห
พี่เซคอยทายนะคะว่าพี่ต้าจะเสิร์ฟเป็นลูกอะ
โอ้ยอยากรู้แล้วว่าพี่ต้าใส่เป็นลูกอะไร
มีแก้วมังกรเรียกได้ว่ามังกรแก้ว พระเจ้าพอชอบกินมาก
อืมนี่หนูแอบกินหมดแล้วไม่เหลือไว้ตกแต่งแล้วนะเนี่ย และข้าวของหนูล่ะคะพี่ต้า
ตักใส่ถ้วยสีเขียวเลยค่ะ
อ่า
ใช่เลย
เอ๊ะมันจะออกมาเป็นรูปอะไรนะ
คว่ำลงไปในกล่องเลยค่ะ
หนึ่งสองปึ๊บพี่ต้า
บ๊ายบาย
อ่าอย่างนี้ใช่ไหมคะที่หนูต้องการ
ใช่เดี๋ยวเราขอเติมหมู
ไหนดูซิ เอ๊ะอันนี้มันจะเป็นหูหรือเปล่านะมันเริ่มคุ้นๆแล้วมันเริ่มคุ้นๆเหมือนมีจมูกมีตา เออ มันคือคุณอูดอูดนี่เอง
ถูกต้อง เลยค่ะ
<laughs>
อันนี้คือตาจำไว้นะอันนี้คือหูอันนี้คือ
อืม ที่ชัดที่สุดคือ
ไม่ใช่แค่น่ารักอย่างเดียวนะคะมีประโยชน์ด้วย
อืม
มีผักผลไม้ผักผลไม้ตลอดทุกวันทุกวัน
น่ารักมากเลยค่ะน้องหมูน้อยของพิตต้ามีประโยชน์จริงๆแต่ไม่ใช่พิตต้าคนเดียวเท่านั้นนะคะที่มีไอเดียเจ๋งๆมาฝากเราวันนี้ซันนี่มารอเราอยู่แล้วค่ะในช่วง
เชฟน้อยแคนดู
ไปดูกันเลยค่ะช่วงเชฟน้อยแคนดูร่วมสร้างสรรค์โดย Entrago A plus
เห็นต้นไม้สวยๆแบบนี้ซันนี่และเพื่อนๆก็เลยอยากเอาวางที่บ้านบ้างค่ะแล้วเราจะได้มีสีเขียวเขียวจะได้สดชื่นด้วยและช่วยลดโลกร้อนได้อีกยังไงเหรอซันนี่งั้นตามซันนี่มา เราจะมาทำกระถางต้นไม้ด้วยกล่องนมกันจากขยะกลายเป็นกระถางเป็นไอเดียมากๆเลยงั้นพวกเรามาดื่มนม ยู เอช ที กล่องนี้เพื่อเติมพลังสมองแล้วมาต่อยอดจินตนาการกันเลยเย้
อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา
ดื่มนมหมดแล้วเราเอากล่องไปล้างให้สะอาดกันเลยตามซันนี่มา
อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด ลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ
เดี๋ยวเรามาทำกระถางต้นไม้แบบนี้กัน
ว่าโอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้
มาตัดกล่องนมให้มันเป็นเส้นๆแบบนี้ตัดแค่ครึ่งกล่องก็พอนะ
มาลองเข้าครัวกันนะ
แล้วก็เอาไม้มาทำให้มันเป็นม้วนๆ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำอยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัวลองทำไปชิมไปสักที
แล้วเอามาตกแต่งให้สวยงามค่ะ
อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา
ว่ายังไงนะพี่ต้นไม้ พี่ต้นไม้อยากลองกระถางแล้วงั้นลุยกันเลยเย้
เชฟ ลาลาลา แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ ว่าโอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้ มาลองเข้าครัวกันนะ
เป็นไงคะไหนดูของพี่เจที่เป็นไงบ้าง
แต่ของพี่ต้าก็น่ารักกว่า
โอ้ยแอบให้คะแนนตัวเองนะคะเนี่ยงั้นเรามาให้เพื่อนๆร่วมโหวตกับเราดีกว่าค่ะ
แฟนคลับพี่ต้าอย่าให้น้อยหน้าพี่เจนะคะ
โอ้โหพิตต้าอ้อนแฟนคลับขนาดนี้พี่เจแพ้แน่ๆเลยค่ะยังไงก็อย่าลืมช่วยโหวตให้พี่เจด้วยนะคะ <laughs> กลับมาพบกับเราได้ใหม่ทางรายการ
คิดเชฟเชฟน้อยช่างคิด
รายการที่เด็กๆจะได้สนุกคิดสนุกปรุงไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดี ข้าวอบกุนเชียงหม้อดินของพี่เซ และข้าวกล่องกุนเชียงหน้าหมูของน้องพิตต้า เพื่อนๆจะกดไลค์จานไหนมากกว่ากันคะ ร่วมโหวตได้ทางโทรศัพท์อัตโนมัติ ศูนย์ สอง หก สี่ หก สอง หก เจ็ด แปด สองสายแรกรับไปเลย Gift Voucher จากร้าน Be Natural มูลค่า ห้าร้อย บาท และ สาม สายถัดมาจะได้รับสมุดโน้ตคิดเชฟเชฟน้อยช่างคิดจากทางรายการค่ะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
ตอนรับวันเพ็ญเดือนสิบสองคิดเชฟสัปดาห์หน้า
อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา
เปิดครัวทำเมนูจิ๋วอย่างกระทงทองไปพร้อมกับสาวน้อยมากความสามารถ
เชฟ น้อยช่างคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟ
น้องแตงกิ้ว จะอร่อย น่ารักและน่าทานขนาดไหนอย่าพลาดชมกันนะคะ
น้อยช่างคิด ลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ ว่าโอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้ มาลองเข้าครัวกันนะ